เจนนี่รัชนกขึ้นแท่นผู้ประกาศข่าวช่องดังถูกโซเชียลประกาศเลิกดู อ่านข่าววันแรกถูกโซเชียลประกาศเลิกดู เจนนี่รัชนกเคลื่อนไหวแบบนี้หลังพลิกบทบาทขึ้นแท่นผู้ประกาศข่าวช่องดัง ฮือฮาจอแตกเมื่อช่องอมรินทร์ทีวีดันเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง ขึ้นแท่นเป็นผู้ประกาศข่าวครั้งแรกในชีวิตโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า งืออผู้ประกาศข่าวน้องใหม่มาแล้วค่าชีวิตฉันมาไกลมากนะตอนเด็กๆแม่เคยบอกว่าเจนเป็นเด็กพูดมาก โตขึ้นเจนต้องได้ทำงานเกี่ยวกับการพูดแน่ๆวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะอีขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นความสามารถของเจนนี่ แล้วมอบโอกาสนี้ให้นะคะไม่เลือกงานไม่ยากจนฉันเอาหมดภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานนี้บอกเลย งานนี้ถ่ายสดงดเทป บอกเลยตื่นเต้นสุดๆผิดพลาดประการใดจะนำไปพัฒนานะคะฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะต่อไปเจอกันประจำประจำในรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ หลังจากที่ทราบกันว่าเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนอกจากเป็นนักร้องนักธุรกิจแล้ว ตอนนี้เธอมีอีกหนึ่งบทบาทเพิ่มคือ บทบาทผู้ดำเนินรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วซึ่งโลกออนไลน์ต่างออกความเห็นต่างๆนานาทั้งให้กำลังใจยินดีกับเจนนี่ และวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์น่าจะเอาเด็กที่จบสายนี้โดยตรงมาฝึกงานทำงานได้ครับไม่ใช่เอามาเพราะ เรียกกระแสหรือเรียกยอดวิวไม่ได้อคติหรืออะไรแค่อยากให้เด็กๆที่จบสายนี้โดยตรงได้ทำงานในด้านนี้โดยตรง เอานักข่าวที่เขาทำข่าวภาคสนามมาอ่านข่าวยังดีกว่าเพิ่มประสบการณ์ให้พวกเขาด้วยผมว่าน่าดีกว่าเอาคนเหล่านี้มา จบข่าวแล้วครับทุกคนนนขอบายบายก่อนครับไม่มีคนแล้วจริงๆหรอทำไมไม่ให้โอกาสเด็กที่จบมาใหม่ๆๆตรงสายเยอะแยะบ้างล่ะคะสื่อสารมวลชนนิเทศเด็กพวกนี้มีทักษะกันหมดและเอาแต่คนในวงการมาเป็น สงสารเด็กจบใหม่เรียนมาจบปีละกี่แสนหมดโอกาสตั้งแต่ฝึกงานหลักตอนแรกตั้งใจจะดูพอเห็นเท่านั้นแหละนอนดีกว่า